แต่ผม
ไม่ไม่เมื่อกี้
บอกเลยนะถ้า win rate ผมแตกเมื่อไหร่นะผมกดโซโล่คนเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่าลุงไม่ตอบผมไวๆอ่ะ
กูรู้เลย เมื่อกี้กูรู้เลยไอ้โนวันทัวร์เลย ตอนแรกมันไล่ไม่ทันหรอกพอติดเครื่องเท่านั้นละไล่กูทันเฉย โมลี่นะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้ว่าใครจะแตก ไม่เป็นไรไหนๆกูก็แตกแล้วกูก็แตกได้อะ
เออว่ะไม่สนอีโก้อะ ไอ้เราเล่น safe ผีไม่ตึงหรอก แรงลี
ผีไม่ตึงนะแต่ผีโนวันนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเลยขนาดว่ากูเปลี่ยนชื่อนะมึงยัง มีโมโลโมลีอยู่นะกูไม่คิดว่าดักหรอก จะ save ตัวเองที่สุด
อ่าน่าไม่ล็อก
จากฉันเฮ้ยกระต่ายขวัญแดงหรือเปล่า
ล็อกไหม อยากรู้อ่ะ ลองเลย
ไม่จุกไม่จุกยังไม่จุก
อยู่ล่างลงไปล่าง
ถ้าใครได้แตะเครื่องก่อนตอนนี้จะดีมากเลย มีใครแตะเครื่องยัง
ไม่แตกไม่แตก ไม่อยากจุกมันต้นเกม
เฮ้ยเจอคนแล้ว
อ่ะแต่ดีสายกลางอ่ะมีเครื่อง
ไม่ โอ้แทบโอ้ยเฮียลมโคตรไวเลยมีรูนด้วย
โอ้ เรียบร้อย มีรูนด้วย
ตึงนะตอนเนี้ย
ตึงดีไอ้สองตึงไอ้
สวัสดีครับพี่นิว
สวัสดีครับสวัสดีครับตึงนะตอนเนี้ยมีรูน
กดกี่คนพี่
ขาดสองคนขาดสองคน
เชื่อ
เล่นด้วยพี่
ไอ้
กูไหมว่า
เล่นด้วย
เชื่อกูไหมว่าบ้านเล็กเชื่อกูว่า
<laughs> ไปดิไปดิ
พี่นิวตาหน้าเล่นด้วย
เฮีย ได้ได้ครับได้ได้ได้ เฮียแม่งทำทรงตึงนะเฮียมีโมลีด้วย
เพิ่งมาเหรอพี่
มึงช่วยไปดิให้มัน
ใช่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 ไอ้เฮียไล่เพื่อนเอ้ย
ให้มึงโดนโมลี่ ไปดิไปช่วยดิ
เดี๋ยวกลับมานะขอร้อง
ใช่
ให้โดนโมลี่
เดี๋ยวกลับมา โอ้
เออเออเรียบร้อยเชื่อไม่สำเร็จ
โอ้ยเฮียกู โอ้ยเฮียมันปาแม่นด้วย โอ้โหตายตายเลยเฮีย <laughs> โดนกูโดนพิมพ์ด่าละ
พี่นิวฆ่าเพื่อนจัดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันกลับมา
อืม
<laughs> ลุงผมเจ็บฟรีไอ้เหี้ยผมไม่รู้ step มันเลยเนี่ย step มัน step อะไรยังไม่รู้เนี่ยโดนฟรี มันจะตามหน้าผมอยู่ ขอให้หายเจ็บก่อนอ่ะ จะบวกจะไฟก็ค่อยมา ผมต้องจูว่าผมจะไม่ให้เพื่อนมันเจอก่อน
ทำไมกู อืม
ไปก่อนเพื่อนไปกูจะจูมัน
เออกูหารูไม่เจอวะ กูเอออะไรกูเนี่ย
ลุงไม่ต้องโหไม่ได้ปั่นแล้วตอนเนี้ย
บุญ ไม่มีใครปั่นเลยตอนนี้
อุ้ยปลาโดนได้ไง โคตรตึงเลยเหี้ยปลามั่ง กูไม่ประมาทนะกดไปก่อนเลยแล้วกัน
พี่อยากเจอตะลุง
แม่ง
กูปั่นแล้วไป
ถ้ามีคนปั่นแล้วใจกูแต่แรกนะ เฮ้ย headshot เกือบ
เล่นอยู่ไหนนะ
ข้างบ้านใหญ่
แพ้เปล่าไอ้ต่อไอ้ต่อแพ้เปล่า
โอ้ยเฮียกูเอากล่องบังแล้วยังโดน ดูไม่ได้หาไม่ได้แกะ
อืม บนไม่ใช่ โทเทมแสดงว่าเกิดอยู่
ขวาบนไม่เสร็จ ไม่เสร็จ มันไปตามเพื่อนขวาล่างต่อ ไม่กลับมา ยุคนี้มันต้องพกโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์ไม่พกไม่ได้ นั่นโซนคนโดน
เอ้ย
เฮ้ยเขตไม่ได้ลุงไม่ทัน
ผ่านเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเราผมมันนะผม สวย ฉีกไปเลยจังหวะนั้น เราซ้ำเครื่องเฮ้ยตามลงต่อ
เหลือเอากลัวกลัว ไอ้เหี้ยหลบแล้ว
มันบาร์ฮิตบ็อกเป็น ผมหลบผมก็หลบคิดว่าหลบได้หลบพ้นมันก็หลบไม่พ้น เพื่อนมันเนียนช่วยอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่ น่าจะเจอ
เจอเหรอ
น่าจะ
คือมันแบบ ไม่คิดจะออกมาไล่มั่งเลยเหรอวะ โซนอยู่เหรอ
ไม่เจอเฝ้าอยู่
โอ้โหมันเล่นแบบเนี่ยแบบ
เพื่อนช่วยได้เพื่อนช่วยได้เพื่อนช่วยได้
เอาคนช่วยอ่ะใครไปช่วยก็โดนอ่ะ
เพื่อนช่วยได้ได้อยู่ อืม
โอเค ตามลุงหรือตามเพื่อนอะ
ได้ตามกูละ น้องสาม
ปั่นไปเลยเพื่อนปั่นเครื่องบนไปเลยเครื่องเดิมมึงอ่ะ
สามอย่างเงี้ยนะ อืมล่าง ล่างล่าง เล่นเทมล่าง
แต่แม่นอยู่ดีครับบอสสวัสดี บอสชาม โมลีเปล่า
ไม่อุ้ม
อย่าโมลีได้ไหมโมลีเขียวได้ไหมขอร้อง
ไม่อุ้มนะ แต่ได้
แต่ว่าโมลีเขียวมันมีแทงหลังมันกลัวแทงหลังลุงมีรู้เปล่า
ไม่มี
มันไปเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไปฝ่าบน
กลับปะเนี่ย
ไม่กล้าไม่กล้าไล่อยู่ฝ่าบน เดี๋ยวนี้ฮิวนิวก่อนก็ได้
ไป ลุงก็ฮิวตัวเองมันไป ขอตัวกลับไปปั่นขวาล่างต่อ
ได้ได้
โชคดีนะโมลีเขียว ฮิวตัวเองไปก่อนฮิวตัวเองไหมหมวยปั่นต่อ แม่งจะเล่นฮาๆแม่งทำทรงตึงไอผีตัวนี้ เพื่อนมันเล่นได้อยู่ลงปั่น
ไปเล่นล่าง
ปั่นเลย
เอาแล้วล่าง บ้านล่างไม่ได้ล่างซ้าย
ปั่นแม่งไม่ต้องโซนเครื่องหรอกเรามีกุญแจ
มันอยู่เล่นอยู่
เพื่อนขวาบนเสร็จไปแล้ว
ซ้ายบนนะ
ซ้ายบนยัง ได้ตรงไหนวะ
ซ้ายล่างไง
โอ้โหเฮียกูไม่รู้มาจากตรงไหนเฮียโอ้
เอ้ย ขวาบนขวาบน
มันทิ้งเพื่อนมาหาผมเฉยเลย
อืม
ผมไม่รู้มาจากตรงไหนไง
ปั่นซ้ายบนนะ
ดอกไฟเหรอวะ
ชอบหลอกไฟอยู่นะ สองสเต็ปอะ
โอเค อยู่ขวาล่างลุงรีบปั่น
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ซ้ายบน ปั่นสอง
สวย โดนมันได้ พวดพลาดก็ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่แบบสองสเต็ปอะ
ชอบส่องหน้าต่าง สวย
เฝ้าแน่
ถ้าเบสเมนต์ไม่ได้อยู่บ้านเล็กนะเล่นบ้านเล็กต่อได้ ไม่กล้าเสี่ยง เสียแล้วยากไวๆด้วย โซนนี่แหละ ไม่กล้าให้ใครมาช่วยแล้ว ไม่มีใครปั่น
ไป
ลงมาลงต้องมาเพื่อนมันเราไม่รู้ใจมันอะ เดินโซนอยู่ข้างหน้าผม นายเทพขวาบน
อะไร
อยู่ข้างหลังกลับมาแล้วข้างหน้าแล้ว นะฮะ
เตะแม่งเลยเฮีย ไปเลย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  ซ้ำนะ
ซ้ายบนมีไม้เหรอวะ
มีไม่มีมีหรือไม่มีไม่รู้เช็คเอา เลื่อนเลยเนี่ย
เล่นอยู่ซ้ายบน
ปั่นสายล่าง แทงหลังอยู่ใช่ไหม
อยู่ ซ้ายล่างปั่นไม่ได้แล้วผมโยก
อ่า โยกมาสายล่างเนี่ย
เชี่ยซ้ายล่างมาไม่มีนี่หว่า
รับให้ได้
<laughs> อยู่ที่กันหมดหรอกเลย
อืม
ลุงหาซ้ายบนหน่อยได้ปะ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนได้ได้ได้ เราเพื่อนละ
แม่ง ต้องให้ขึมต้องให้เล่นขึมขึมอยากเล่นแบบฮาฮา ไม่ได้เลย
ใช่
ติดหลอกไฟไปไหนถ้าไม่ติดหลอกไฟนะ น่าจะล้มแล้ว มีตู้กรีดด้วยเข้าตู้ไม่ได้ ผมต้องมาอยู่ใกล้ๆ
ได้ได้เดี๋ยวรอสายล่าง แขวนสายล่าง เดี๋ยวรอให้ เปิดเลย
มันชอบเฝ้าอ่ะ ถ้ามันเฝ้านี่ ช่วยไม่ได้ผมอ่ะ
เอาอะไร บอกดิ
ลุงไม่ปั่น
ไม่รู้
ลุงปั่นใช่ไหมลุง
ไม่ได้
มาไล่ลุงเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ บ้านบนบ้านชั้นสองอะ
ลุงปั่นไปเลย โดน ถ้ามันผมจะรอแบบ จะให้ชัวร์ที่สุดเลยนะผมค่อยช่วย
ปั่นระเบิดรอแล้ว
ผมก็อยากช่วยนะเพื่อน
มานะ
กูต้องชัวร์ไว้
มามามา มามามาเอาเลยเอาเลยช่วยเลย ช่วยเลยช่วยเลย
ทันอยู่
ยังมีเฟสอยู่ ปั่นสายล่างเลย
กลับใช่ไหม
กลับนะกลับกลับกลับ
เพื่อนลากมาแล้วลุงปั่นบนต่อ ลุงฮิวตัวเองได้อยู่ปะหรือว่าหมดละ
ไม่มีไม่หมดแล้วหมดแล้ว
ผมปั่นซ้ายล่างอยู่
ได้ได้ได้ปั่นเลย นี่ยังได้อีกเฟสหนึ่งอะ
เครื่องมีแทงหลังอยู่ดีครับคนดูที่เข้ามาดูใหม่ อุ้ยไอ้เหี้ยมันจะเข้าตู้แล้วเข้าไม่ทัน มันมาซ้ายล่างผมวิ่งขึ้นบนก่อน
น่าจะกูอ้อมไปดึง
ลุงปั่นกี่เปิดแล้วอ่ะ
อี30
มันหาผมอยู่มันหาผมอยู่มันยังหาไม่เจอ
โดนไล่อยู่อ่ะ โอเค
เจอแล้วนะ
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโดนได้ไงวะ เอ้าไอ้เหี้ยโดนอย่างนี้ มันฆ่าผมท่อก็เกิดอะ
อืมมันยังไม่ฆ่าหรอ เล่นไหน
เล่นอยู่ซ้ายเอ้ยซ้ายบนถูกละ
ทำตาล่างให้ต่อสองคน เสร็จนะตาล่าง
ถอยเสร็จ
เสร็จเสร็จเสร็จ
สวยลง
ถึงทอง
รีบหาท่อซะ ก่อนที่ผมจะล้ม
เพื่อนถาม น่าจะอยู่ <coughs> อยู่สายล่างอยู่สายล่างมาเลยมาเลย
บอกให้หน่อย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 
ไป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 โดดเลย ไปไปไปโดดโดดเข้าไปเลย ไปโดดเข้าไปดิ
ลงไปลงลงลงมาดิ โอ้โห
ไม่ได้ที่
โอ้ยลุงตายอีกแล้ว
มากูด้วย ไม่เป็นไรไปเลยกูไล่เยอะ
เฮ้ยสวยลุง เชี่ยแต่มันก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ
อืม อะไรมารอด
นิวเล่นไหม
ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างในแมทเทพเว้ยผมนึกว่ามันอยู่ซ้ายล่างตรงแบบซ้ายล่างที่มันเป็น
เออ
safe zone วนอ่ะ
อืม
ถ้าบอกในแมทเทพนะผมน่าจะไม่ทำให้เสียเวลาเมื่อกี้ คนเสียสละโอ้โห
คุยกันอ่ะ
จริงๆผมคิดว่าผมจะตายผม
คุยกันอ่ะ
ให้พวกลุงหาท่อแล้วก็ค่อยมาเก็บกุญแจผมแต่มันนั้นพลาดไง
อืม อืม คุยกันอ่ะดูเลยติดบล็อกที่บ่ายเลยไอ้เหี้ย
ตี้เต็มแล้วดิแมนเข้ามาเหรอ
เอาเลยพี่เล่นเลยถ้าเต็มแล้วผมเพิ่งเล่นตะกี้เอง นึกว่าพี่ยังไม่เต็ม
อืม
เล่นเลยเล่นเลย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูพกกุญแจห้าแต้มหนึ่งท่าน
เพื่อนก็ถือกุญแจใช่ปะ
เออ เมื่อกี้กลัวนิวล้มไงว่าจะบล็อกทาง
เออ
มันเบียด
ไม่คือผมมาล้มไว้ถ้าไม่บล็อกอ่ะ
มันเบียดไง ฟุกฟลิกฟุกฟลิก